ในเรื่องของการเปิดเรียนนะคะ เตรียมที่จะนับถอยหลังเปิดเรียนกันแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้า หนึ่งพฤศจิกายน
ค่ะ
เด็กๆก็จะต้องเปิดเรียนกันแล้วค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือโรงเรียนเทศบาลหนึ่งนะคะ บูรพาวิทยากรจึงได้จัดกิจกรรม Big Cleaning Day ค่ะ ช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียน พร้อมที่จะเปิดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รองรับการเรียนการสอนแบบออนไซต์ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ค่ะ โดยที่ลานอเนกประสงค์ภายในโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบูรพาวิทยากร อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ได้มีกิจกรรม Big Cleaning Day นะคะ ทำความสะอาดโรงเรียนกันค่ะ ตามโครงการพัฒนาสถานศึกษาด้วย ห้า ส รองรับการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนายสาพล กาญจนเวนิช รองนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา ได้เดินทางไปเป็นประธานเปิดกิจกรรมนี้ค่ะ พร้อมด้วยนางสาวสุรีรัตน์ธรรมโชติ ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลนครนครราชสีมา นางสาววิรวีขาวชัยมหา ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบูรพาวิทยากร รวมไปถึงผู้บริหารคณะครู เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลนคร ที่ได้นำรถดับเพลิงขนาดใหญ่มาร่วมล้างทำความสะอาดโรงเรียนในครั้งนี้ค่ะ
โดยกิจกรรม Big Cleaning Day ตามโครงการพัฒนาสถานศึกษาด้วย ห้า ส ในภาคเรียนที่ สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมด้านอาคารสถานที่ก่อนการเปิดภาคเรียนนะคะ สำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในกิจกรรมเน้นความสะอาดถูกสุขลักษณะของอาคารเรียน ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ และสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนปลุกจิตสำนึกให้กับครูบุคลากรและนักเรียนค่ะ ในการรักษาความสะอาด ร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ซึ่งก็ได้มีการจัดขยะนะคะ ถังขยะแล้วก็มีป้ายแยกขยะ เพื่อให้นักเรียนได้ทิ้งอย่างชัดเจน แล้วก็ถูกชนิดด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็มีการเพิ่มถังขยะที่จะรองรับขวดน้ำดื่มพลาสติกเพิ่มขึ้นมาอีกชนิดหนึ่งด้วยค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ได้รับความร่วมมือที่ดีนะครับ จากคณะครูทุกคนนะครับ แล้วก็ผู้บริหารโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง มาทำเรื่อง ห้าสอนะครับ แล้วก็ Big Cleaning Day เนื่องจากว่าเราเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ การเปิดเทอมภาคเรียนที่สองนะครับ ซึ่ง เป็นอะไรที่นักเรียนนะครับ ของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบูรพาวิทยากรเนี่ยนะครับ รอคอยนะครับ เด็กจะได้กลับมาเรียนหนังสือ แล้วก็เราทำความสะอาดคราวนี้เนี่ยเพราะว่ามีเราเพิ่งผ่านเหตุการณ์เรื่องน้ำท่วมมานะครับ ก็ก็อยากจะให้การเปิดเทอมในในในวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้นะครับ เด็กๆเนี่ยได้มาโรงเรียน แล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยมีความสบายใจนะครับ เพราะเรามีการทำ Big Cleaning Day มีการฉีดฆ่า ฆ่าเชื้อนะครับ มีการตรวจ เอ ที เค ให้เด็กที่จะมาโรงเรียนประกอบกับนะครับ เราวางมาตรการ Social Distancing ตามที่สาธารณสุขจังหวัด และสบคได้กำหนดไว้ ผู้ประกาศก็อยากจะให้ผู้ปกครองนะครับที่อยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วได้รับฟังข่าวนี้นะครับ เกิดความมั่นใจนะครับ ว่าโรงเรียนเทศบาลทั้งหกโรงเนี่ยนะครับ ได้ทำทำการ fumigate นะครับคือการฆ่าเชื้อโรคนะครับ หรือว่ามีการฉีดพ่นเชื้อนะครับ แล้วก็เอาแอลกอฮอล์เนี่ยลูบที่ผิวสัมผัสของวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างที่เด็ก นักเรียนจะเข้าเรียนในวันที่หนึ่ง เราได้เริ่มทำเรื่องนี้กันมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฆ่าเชื้อโควิด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ทั้งหกโรงนะฮะ โดยเราโดยเฉพาะโรงเรียนเทศบาลหนึ่งที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ ได้มีการ เก็บสีนะครับ โรงเรียนได้มีการปลูกต้นไม้ใหม่เพื่อที่จะเรียกว่าเรียกขวัญกำลังใจของพี่น้องประชาชนชาวโคราชคืนมาหลังจากที่เราไม่ได้เปิดเรียนมาในภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์และรณรงค์นะครับ ว่าเชื่อมั่นนะครับ ท่านส่งลูกหลานมาเรียน จะได้มีพัฒนาการกับเพื่อนๆ การเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะสะดวกในบางเรื่องครับ แต่ว่าการพัฒนาของเด็กเล็กๆเนี่ยนะครับเขาจำเป็นต้องเรียนรู้ร่วมกันเพื่อจะได้เป็นคล้ายๆเขาเรียกว่า Child Center ครับผม อันนี้อันนี้เป็นเป็นปกติของทุกโรงเรียนนะครับ ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าในห้วงที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ปกครองนะครับ ก็มีความกังวลในเรื่องของ เรียกว่าไม่ไม่มั่นใจในบางเรื่องว่าเด็กมาโรงเรียนแล้วเนี่ยจะนะฮะ เราไม่ได้รับวัคซีนในบางส่วนเนี่ยจะมีการติดเชื้อไหม ผมเชื่อว่านะครับ เรื่องนี้ เราปฏิบัติตามทุกอย่างนะครับ เนื่องจากว่าสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยก็มีการตรวจอย่างเข้ม ก่อนที่เราจะทำการเปิดโรงเรียนเนี่ยเรามีการประชุมนะฮะมีการทำความสะอาด มีการฆ่าเชื้อมากไปกว่านั้นนะครับ ก็มีการส่งแผนทั้งหมดเนี่ยนะครับในเรื่องของการจัดเรียนการสอนนะครับ เพื่อให้เด็กเนี่ยลดจำนวนลง แล้วก็มีระยะห่างที่ถูกต้องตามเกณฑ์นะครับ เพื่อส่งไปยังสาธารณสุข เพื่อสาธารณสุขเนี่ยจะส่งต่อไปสบคอนุมัติให้เราเปิดทำการเรียนการสอนอีกครั้งหนึ่งได้ครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับ ผมเชื่อว่าทุกสถาบันการศึกษาเนี่ยทำเรื่องนี้อย่างเต็มที่ครับผม
โดยคณะครูบุคลากรคณาจารย์ของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบูรพาวิทยากรได้ผ่านการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ครบทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเด็กๆนักเรียนของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งที่มีอายุระหว่างถึง สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีก็จะได้รับการฉีดวัคซีนในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ เพื่อพร้อมที่จะเปิดเรียนภาคเรียนที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ค่ะ